เอาล่ะครับ กระตุกไหมฮะ นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาตีเล่นสงครามนะครับ เซิร์ฟ โยกัง Teddy ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมพ่อค้าCupAนะครับ วันนี้ก็เพิ่งทำของเสร็จนะ บวกสิบสามแหกแล้วก็กลับมาที่บวกสิบเสียเงินไปอีกแล้วนะครับ เสียไปอีกสามร้อย นะ ของ G ก็สุ่มมาก็ดันได้ของชุดอีกทำก็ไม่ได้พอยไม่พอ โอ้เซ็งมากเลย เดี๋ยวจะมาดูนะครับ ว่าวันนี้จะ ได้ค่าหรือเปล่า พอตอนนี้เขาเวลเยอะแล้วนะฮะณ ณตอนนี้คือผมที่หนึ่งอยู่ เดี๋ยวผมจะดูว่าวันนี้ผมจะสามารถปั๊มคิวจาก ตัวละครตัวไหนได้ <laughs> เพราะว่าจะได้แบบ ได้อันดับสูงๆหน่อย เดี๋ยวพยายามตีตัวเล็กๆก่อน ตีตัวใหญ่มันต้องรอปานนะฮะ ปานผมก็ประมาณนี้นะ ผมต้องรอปานตัวนี้ อ่า พิษหนีพิษปรสิต ก็คือฝั่งตรงข้ามมันจะ เห็นไหมไม่สามารถฟื้นฟูได้ นี่คือฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็ อ่า ผมเวลาคนโดนตีต้องรอ ต้องภาวนาให้จักรวาลสามสายออก หรือว่าหลบหลีกออกเนาะ หลบหลีก ให้หลบหลีกออก นะครับ ผมก็เน้นหมุน แล้วก็ผมก็จะมีทลายครับ เทพทลายฟ้าเนี่ยคือตัวที่จะออกกับผม มาเดี๋ยวอีกสักครู่จะเริ่มสงครามกันแล้ว เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะอยู่รอดได้เปล่า เสียงดังไปไหม ผมลดเสียงให้ มาครับ เราจะทำการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม บับไปนี่ก่อนธนูก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอาแล้วเตรียมพร้อม สิบสามนาทีน่าจะพอนะฮะ เดี๋ยววิ่งไปตีกัน <laughs> เดี๋ยวผมต้องเฝ้ารูปปั้นเนี่ยไม่รู้นะเดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวผมต้องดูก่อน ภาวนาให้ปราณออก เออ เสียดายนี่มันรีอยู่ นะครับ ของก็จะมีประมาณนี้ มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ยืนนิ่งก่อน เพราะว่ามันจะมีคนมา ยิง อื้อ หมุน หมุนไม่โดนสักคนเลย อื้อ ตายครับ โอ้กระตุกนะเนี่ย โอ้โดนเทพพลายฟ้ายังไม่ตายเลย โอ้ตัวนี้ผมไม่ไหวว่ะ โดน โดนตบ โดนตบ โอ้ my god อุ้ยมันหนีอ่ะ เซ็ง ยิงนิ่งๆหน่อยลูก ให้พ่อได้ยิง ให้พ่อได้ตีหน่อย พ่อขอหมุนหน่อย โอ้ยปานไม่มี อ่าตายแล้วหนึ่งตัว อ่าตายอีกตัว อือ อุ้ยใครวะน่ะ Little Girl โอ้โหมันตีแรงมากเลย Little Girl อะ เฮ้ยผมหมุนเท่าไหร่วะน่ะ เห็นหมอผมเห็นหมอ <laughs> หมอตัวมันบาง โอ้ยมันเข้าหลุมบ้านปะ โอ้ Little Girl ตามมาเหมือนผมเลย ตอนนี้ผมก็ที่เท่าไหร่เองที่สี่ที่สาม มีบุญมีบุญ <laughs> ผมรอมีบุญก่อนมีบุญผู้ให้ อันนั้นผมมา มีบุญ มีบุญลูก มีบุญลูก <laughs> มีบุญ เอออ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ ได้ไหมอ่ะ โอ้ควยโอ้โคมอมควยโอ้ยล้มล้มกูอืมทลายมาบินซะ โอ้ยเดียวเดียว ผมนี่คือโอ้โดนละ แหมเยอะเยอะ คือทลายมันจะตีผมแรงผมเอ๊ะพยายามผมทลายผมจะฆ่ามันได้ ทำตอนนี้ก็ นี่แน่ ลุมลูกอลอง โอ้โหตีไป มันมีปลานะฮะ โนโฮ โอ้โหขนาดขึ้นตัวนั้นยังไม่ตายเลยไปแล้ว อ่าวาร์ปไปนู่น ขนาดขึ้นนั้นยังไม่ตายนะฮะ ตอนนี้คือผมมาฆ่าใครไม่ค่อยตายละ ปานไม่มี เซนนัทเนี่ยฆ่าเซนนัทตาย ม่วนจริงเลยแถวนี้ โอ้ โดนใครตบวะ ยากนะฮะ ไม่ค่อยมีตัวยิงตาย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย Little Girl โอ้โหทลายหมื่นสามนี่แน่ปั๊มจากตัวนี้ อุ้ยดูโอ้โหปานมันขึ้นมหาศาลเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนนะ